สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับต้อมพามารีวิวรถเครนนะครับ เข้าใหม่นะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครนเคโวห้าสิบตันนะครับ นี่ครับเพิ่งถึงร้านสดๆเลยนะครับ อ่าดูปีกันก่อน จี อาร์ ห้าร้อย เอ็น หนึ่ง ปี สองพันเจ็ด นะครับ ครับตัวนี้เป็นรุ่นเคโวนะครับ นี่เนื้อตัวนะครับ สวยงามนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยจัดเลยนะครับ อ่ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพแห้งๆกันเลยนะครับนี่ เครนสี่ล้อนะครับ ระบบโอเคเลยนะครับนี่ นี่ครับตะขอห้าสิบเอ็ดตันนะครับ ระบบไฟ safety ครบนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ สภาพดีนะครับ สวยเดิมๆนะครับนี่ ระบบเกียร์ นะครับ ระบบเครื่องยนต์โอเคนะครับ ใช้งานได้เลย เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ เนื้อตัวสวยนะครับ สีเดิม นะครับ ตัวนี้ปีใหม่นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ระบบ Power Jib ด้วยนะครับ อ่ามาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลเรียบร้อยนะครับ สนใจ อ่าลองมาดูที่ร้านได้เลยนะครับผม นี่ครับสดๆกันเลยนะครับ เนื้อตัวสวยมากครับตัวนี้ TADANO นะครับห้าสิบตันนะครับ เครนห้าสิบตัน Power Jib ด้วยนะครับ มีระบบกล้องหลังนะครับ ระบบไฟฟ้า safety ครบเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ สไตล์เครนญี่ปุ่นนะครับ รถเครน นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ อ่าเราพามาชมเนื้อตัวกันสดๆนะครับ แบบไม่ได้ล้างเลยนะครับตัวนี้ แอร์เย็นนะครับ น้ำแอร์หยดติ๋งๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดู โชเฟอร์นิดนึงอ่า โอเคครับ สวยงาม พี่ๆท่านใดหารถเครนนะครับ ห้าสิบตันนะครับ สวยๆนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมต้อมได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ วันนี้ฝากเครนห้าสิบตันไว้ด้วยนะครับ เคโวห้าร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม ผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ